สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าครับผมมาขุดหนอกล้วยหอมนะครับผมพี่น้อง ขุดหนอกล้วยหอมครับผม นี่ นี่ครับผมพี่น้องเป็นหนอที่แข็งแรงและสมบูรณ์นะครับผม พร้อมที่จะเอาไปลง ปลูกอ่าในแปลงครับผม อ่ามีการ อ่าตัดแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง อ่าอย่างเช่นนอนี่ก็ได้นะครับผมพี่น้องนี่ ต้องกำอ่าและสังเกตเบิ้งครับผมและสังเกตเบิ้งว่า นอมันแก่มันอ่อน อ่าประมาณใดนะครับผมพี่น้อง โดยเอ่อโดยส่วนมากแล้วก็จะเลือกนอ อ่าที่แข็งแรงที่ แก่นะครับผม พร้อมเอาไปลงปลูกเนาะครับเนาะ อ่าครับผม นี่ อย่างเช่นนอ อ่ากอนี่ครับผมพี่น้องนี่ ได้ทั้งเบิดเลยครับผมพี่น้องในส่วนของนอ อ่าพร้อมปลูกและจำหน่ายให้ลูกค้านะครับผม นอที่ตัดแต่งไปกระส่วนหลายครับผมพี่น้อง นี่ครับผมแข็งแข็งแรงดีพี่เด้อครับเด้อพี่น้องแข็งแรงดี อ่าเดี๋ยว ผมจะขุดให้เบิ้งนะครับผมพี่น้อง ผมจะขุดให้เห็นเลยนะครับผมว่า นอที่ผมตัดแต่งไปแล้ว หัวมันจะออกมาใหญ่หน่อยประมาณใดนะครับผม อ่ามาสังเกตเบิ้งน้ำกันเลยครับผมพี่น้อง อ่าเอาเป็นว่าผมจะ ขุดกอนี่ให้เห็นแล้วกันครับผม ให้พี่น้องได้ชมนะครับผม กับการขุดนอของผมนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมขอว่าง กล้องโทรศัพท์ก่อนครับผมพี่น้อง กล้องโทรศัพท์ก่อน ว่างให้พี่น้องได้เห็นไปน้ำกันนะครับผมกับการขุดนอของผมนะครับเด้อ อ่าในการขุดนอบ่ได้จ้างคนนะครับเด้อพี่น้อง จะบ่ได้จ้างคนนะครับผมเพราะว่าผมจะขุดเองให้ อ่าลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมที่เขามา สั่งจองน้ำผมหรือว่า อ่ามาอุดหนุนทางสวน ของผมนะครับ อ่าการันตีได้ว่านะครับผม ว่าเจ้าของสวนขุดเอง ครับผม ให้เห็นกันชัดๆนะครับผมพี่น้อง อ่าขุดเองและจำหน่ายเองครับผม อ่า เพื่อให้ลูกค้าได้ อ่าเชื่อมันนะครับผม ได้เชื่ออ่ามันนะครับผม ขุดนอแต่ละนอนะครับเนาะ ในส่วนของดินอาจจะขุดยากแน่นะครับเด้อพี่น้องมันเป็น อ่าดินที่แห้งแล้วครับผมพี่น้อง อาจจะเป็นดินดินอ่า ที่เป็นดินไส้ปนดินเหนียวครับผมพี่น้อง ดินไส้ที่ปนดินเหนียวดิน อ่าลูกลั่งก็มีครับผมพี่น้อง ดินลูกลั่งกับปนน้ำแน่ครับผม ดินเหนียวนี่จะเป็นส่วนหลายเลยครับผมพี่น้อง เป็นส่วนหลายเลย แล้วเห็น พี่น้องส้มไปน้ำกันครับผมกับการขุดนอนในแต่ละมือ ของผมนะครับผม ขุดมือละลอยนอถือว่าเก่งแล้วครับผมพี่น้อง ขุดมือละลอยนอถือว่าเก่งแล้วครับผม แต่ส่วนมากแล้วผมจะ ล้มทั้งต้นไปน้ำครับผมพี่น้อง จะได้ขุดง่ายๆนะครับเนาะ เพราะว่าตัดเครือลงแล้วครับผม เป็นนอที่พ่อมาไปปลูกและจำหน่ายเลยครับผมพี่น้อง นอพ่อปลูกพ่อจำหน่ายเลยครับผม นอที่ผมกำลังขุดอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะขุดให้เห็น อ่าทั้งสองกอย นะครับผม อ่าพี่น้องอาจจะบ่เชื่อนะครับเนาะว่า เจ้าของสวนขุดเอง อ่ามันจะประมาณใดครับผมพี่น้อง อ่าโดยส่วนมากแล้วผม ขุดเองทั้งเบิดครับผมพี่น้อง ให้พี่น้องเชื่อ มันเลยครับผม จะบ่มีการจ้างคนมา ขุดให้นะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ผมจะงัดมา ที่ละหลายนอ จะได้ครับผมพี่น้อง นี่ มา เอาขึ้นมาแล้วก็จะมาแต่งครับผมพี่น้อง จะมาแต่ง ครับผม นี่ ในส่วนของนอ นอเล็กนอหน่อยนะครับผมเอาไปซ้ำ ได้ครับผมพี่น้องตอนนี้กำลังซ้ำอยู่นะครับเด้อพี่น้อง ซ้ำไปซ่อมน้ำครับผม อ่า หรือว่าจะขุดไปปลูกไม้ได้เลยคือกันครับผม ได้เลยครับผม นี่ครับผม นอ สวยๆงามๆครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ครับ เดี๋ยวเอาไปเบิ้งต้นกอนู่นครับผมพี่น้องไป นี่ นอครับผม อ่ากอนี่ผมจะขุดไป สามนอก่อนครับผม นี่ครับผม นอถือว่า อ่าค่อนข้างที่จะใหญ่เด้อครับเด้อ ในส่วนของหัวมันครับผม เอามาเบิ่งกอนี่แล้วกันครับผมพี่น้อง กอนี่ นะตั้งกล้องไว้ชัดๆก่อนครับผมพี่น้อง ต้องคนแข็งแรงเท่านั้นครับผมพี่น้องที่จะเฮ็ดสวนได้ อ่าครับผม ถ้าเฮาจ้าง จ้างหลายเกินไปมันก็ อ่าบริหารการจัดการก็ยากเนาะครับเนาะ เฮาก็ค่อย เฮ็ดค่อยดูแลไปครับผมพี่น้องในส่วนตรงนี้ อ่าอย่างเช่นทำคนเดียวหรือว่า อ่าแค่คนบ่หลายเนาะครับเนาะ อ่าครับผม อ่า เอาจัดการเลยครับผมพี่น้อง รอหลายใหญ่ห้างครับผม ทำเกษตรสวนกล้วย ถ้าเป็นครอบครัว ก็ได้เช่นกันนะครับผมพี่น้อง ก็ได้ขายคือกันครับผม การตลาดสวนกล้วยหอมนี่ค่อนข้าง ดีเลยครับผมพี่น้องในช่วง อ่า ในช่วงนี้ครับผม ดินอาจจะขุดยากแน่นะครับเด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาต้องขุดเอา เอาหัวมันครับผม เหมือนเราขุดหัวมันหัวเปลือกเนี่ยแหละครับผมพี่น้อง ค่อนข้างที่จะอยู่ลึกครับผมพี่น้อง ในส่วนของหัวนอ ค่อนข้างที่จะอยู่ลึกเลยครับผม ในส่วนนอที่ผมพูดนี่ อ่าผมก็จะเอาไปซ่อมนะครับผมพี่น้อง เอานอไปซ่อมตรง อ่าที่มันบ่เกิดครับผม ซ่อม นอนี่ก็ได้นะครับเด้อพี่น้อง หรือว่าเราจะไปซ้ำไว้ ให้ลอกออกใบออกยังก็ได้คือกันครับผมพี่น้อง ซ้ำแล้วเราก็ต้องมาตัด อ่าตัดอ่าต้น ตัดต้นนอคือเก่านะครับเนาะเพื่อ อ่าเพื่อล่อ ให้ใบ อ่ามันเกิดมันยังเขาค่อยเอาไปลงหลุม อ่า อย่างเช่น อ่านอที่จะไปซ้ำเก่า นอที่แบบนี้ก็ได้นะครับเด้อ นอที่เป็นแบบนี้ได้ครับผม อ่าเอาไปปลูกซ่อม ได้คือกันครับผมพี่น้อง อ่า เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกนอที่มันแก่แล้วกันนะครับผมพี่น้อง นอหลังจากที่เราแต่งไปแล้วนะครับผม จะมองว่า จะเป็นนอแก่ที่แข็งแรงนะครับผมพี่น้องจะเป็นนอแก่ที่แข็งแรงแล้ว นะครับผมมาเลยครับผม มางัดให้พี่น้องได้เห็นเลยครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ถ้าบ่มีการจ้างคน อ่ะครับผมเฮากะ ทุ่มทุ่มแรงทุ่มหุ้นอ่า ทุ่มแรงทุ่มทุนไปครับผมพี่น้อง ถ้าบ่ได้จ้างคนเนาะครับเนาะ พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อ อยู่กับอ่า สวนไร่กล้วยหอมภูผา อ่ามีลินลูกชาวสวนแล้วครับผมหรือว่าภูผาพาลุยสวนนะครับผม สำหรับคลิปนี้อยากให้พี่น้อง ได้ชมนะครับผมพี่น้องได้ชมว่า เจ้าของเจ้าของสวน อ่า บริหารจัดการในแปลงกล้วยจังไดนะครับผมพี่น้อง อ่าทุ่มทุนทุ่ม ทุ่มแรงนะครับผมพี่น้อง ทุ่มทุนทุ่มแรง ครับผม ผมจึงงัดออกที่เดียวเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นนอที่จะ อ่าอยู่ใกล้กันนะครับผม นอที่อยู่ใกล้กัน อาจจะหัวรีบหัว อ่า ประมาณใดนะครับผมพี่น้อง เพราะว่า ถ้ามันใกล้กันมันอาจจะเป็นหัวรีบหัวนี่ก็ได้นะครับเนาะ ในส่วนของนอกล้วยหอม คือแบบนี้ครับผมพี่น้องถ้ามันอยู่ใกล้กันเนาะครับนั่น เราจะเป็นนอเสียไปครับผมพี่น้องนอเสียก็คือทิ้งไปเลยครับผม ทิ้งออกไปเลย คือมันระวังบ่ได้นะครับผมพี่น้องเพราะว่า มันจะค่อนข้างที่จะ ใกล้กันเกินไปนะครับผม ในส่วน ของหัวของนอครับผม นี่ครับผมพี่น้อง งัดไปเลยครับผม นี่ นะ ยางมันงัดอีกทางหนึ่งครับผมพี่น้องงัดทางเดียวไปเลยนะครับเด้อ หัวแตกแน่นอนครับผมพี่น้อง หัวแตกแน่นอนเลย นี่ ครับผม โอ้ แก้วแก้วครับผมพี่น้อง นี่ หัวใหญ่บ่ใหญ่ตรงเบิ่งหัว นอครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผม กับการทำงานของผมในแต่ละวัน ครับผม บ่มาขุดนอกับเข้าสวน สองอย่างครับผมพี่น้อง อ่าเข้าสวนก็มี อ่าต้นที่ ได้ค้ำก็มีครับผมพี่น้อง ต้นที่ได้หอก็มีอ่า นี่ครับผมพี่น้อง หัวใหญ่ๆเลยครับผม นี่ อ่าลูกค้าผมก็ได้ ได้ไปหลายคนแล้วนะครับเด้อพี่น้อง ได้ไปหลายคนแล้วครับผมได้จากสวนผมมา อ่าผมไป <laughs> ได้จากสวนผมไปก็หลายท่านแล้วครับผม อ่า สูงสุดเลยก็ เจ็ดร้อยนอครับผมพี่น้องเจ็ดร้อยนอ ทางเสียอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะครับเด้อ ที่ อ่าเพื่อนได้รับ จากสวนผมไป ขายในราคาสิบห้าบาทครับผมพี่น้อง นอละสิบห้าบาท บ่ถือว่าบ่ถือว่าถูกว่าแพงนะครับเด้อพี่น้อง ราคาจับต้องได้ครับผม ในราคาสิบห้าบาท ครับผมนี่ นอละสิบห้าบาทใหญ่ๆเลยครับผมพี่น้อง คัดสรรให้ลูกค้า แบบ พึงพอใจนะครับผมพี่น้อง แบบพึงพอใจเลยครับผม อ่าเพราะว่าผม ขุดเองให้ลูกค้า อ่าทุกนอเลยครับเด้อพี่น้อง ขุดให้ลูกค้าทุกนอเลยครับผมที่รับจากสวนผมไป ครับผมผมจะไม่ได้จ้างคนขุดเด้อครับเด้อพี่น้อง เข้าใจตรงนี้นะครับผมพี่น้องอ่า อ่าครับผม เฮ็ดไปจนกว่าบ่มีแห้งหมดแล้วครับผมพี่น้อง อ่าสำหรับ ผมแล้ว นี่ครับผมนอสวยๆงามๆครับผมพี่น้อง อ่าไทยโปรโมทให้ ทางช่องเจ้าของครับผมพี่น้องทางสวนเจ้าของนำ นี่นะครับผม ลูกค้าก็หลายคนแล้วครับผมมารับจากสวนผม นี่ครับผม นี่ ถ้าเป็นนอ อ่านอที่มันสมบูรณ์แล้วนะครับผมพี่น้องนี่นอนอที่มันสมบูรณ์แล้ว อ่าช่วงแรกๆอาจจะบ่ ยังมีใบนะครับเด้อยังบ่ บ่ทันมีใบก็มี อ่าในส่วนของนอนั่นก็ครับผม เป็นนอ อ่าแก่ครับผมนอ แข็งแรงเลยครับผมนอแข็งแรงเลย พร้อมเอาไปปลูกลงหลุมปลูกครับผม อ่าทางสวนจะลื้อ สวนปลูกไม้เบิดนะครับผม ทั้งเบิดเลยครับผม รื้อสวนปลูกไม้บ่มีการ อ่าเอา อ่าบ่มีการแปลว่า ปลูกแปลงเก่าแหละ เอาลง หลุม นะครับผมมันกับ อ่าพอเบิ่งไปแล้วมันก็ ขึ้นอยู่กับดินน้ำครับผมพี่น้องขึ้นอยู่กับดินน้ำ ถ้าดินเก่าเกินไปมันก็ อ่ายามเวลาเฮาจัดการ จัดการดินเนาะครับเนาะจัดการดินอย่างอย่างเช่นวัชพืชขึ้น อ่าอย่างเช่นหญ้าเนาะครับเนาะ วัชพืช อ่าแล้วก็ศัตรูพืชก็หลายครับผมพี่น้องอย่างเช่นแปลงเก่านี่ครับผม อ่าทางสวนจะทำการโละ ปลูกไม้ไถ ไถปลูกไม้ยกคู่ปลูกไม้นะครับเด้อพี่น้อง ทางสวน ระบบการจัดการ บ่ถือว่า ยุ่งยากครับผมพี่น้อง อ่า เอ่อ สวนที่ยังเหลือก็ยังอยู่หกร้อยต้นนี่แหละครับผมพี่น้อง สวนที่ยังเหลือยังหกร้อยต้นนะครับเด้อพี่น้อง หกร้อยต้นโดยประมาณนี่แหละครับผม เพราะว่าก็ตัดหย่อนขายไปน้ำแน่เนาะเนาะ อ่าเที่ยวทยอยขายออกไป อ่ามือละสิบเครือสิบเครือก็ว่าไปครับผม ในส่วนตรงนี้บ่เดือดร้อนนะครับผม เพราะว่ามีกล้วยขายตลอดปีตลอด กาลนะครับผมพี่น้องในส่วนตรงนี้ อ่าจะบ่ได้จับแม่ค้า ใหญ่นะครับผมจะบ่ได้จับแม่ค้าใหญ่ อ่านั่นนะครับผมพี่น้องเพราะว่า กล้วยมัน มีจำกัดเนาะครับเนาะมีจำกัด ในส่วนของสวนภูผาเองครับผม อ่าจะทยอยขาย ครับผมจะทยอยขาย อ่า ตลอดนะครับผม นี่ เดี๋ยวกะทำการโลปลูกใหม่คือเก่าครับผมพี่น้อง อ่าครับผมปลูกปลูกแปลงเก่ากับบ่แม่นว่าจะปลูก อ่าปลูกได้ครั้งเดียวนะครับผมปลูกได้หลายครั้งเลยทีเดียวนะครับผม อ่าปลูกได้คือ อ่าเพียงเฮา อ่า แบบมันก็บ่มีการพักดินเนาะครับเนาะแบบ พักดินไปมันก็ อ่ามันก็เสียเวลา ไปซื่อๆนะครับผมพี่น้อง จะเห็นหลายคนว่าพักดินไว้นะครับผม พักดินไว้มันก็ดี ดีคือกันแบบนึงคือ อ่า ดินมันจะบ่ได้ อ่ารัดตัวจนเกินไปนะครับเนาะในส่วนของ ดินครับผม ถ้าดินรัดตัวดิน ดินอ่า บ่มีธาตุอาหารจังซี่นะครับผมพี่น้องดินบ่มีธาตุอาหาร อ่า เพียงแต่ว่าเฮากับปรับเปลี่ยนในการ เอ่อทำสวนครับผมพี่น้องกับประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้องเบ้าหลายใหญ่ห่างมันก็ เบ้าไปมันก็บ่เข้าใจในตรงนี้เนาะครับเนาะอย่าง ผมก็เป็นคน อ่าเว้า บ่เป็นปานใดหรอกครับผมพี่น้องสำหรับ <laughs> ทำสวนแล้วก็ นี่แหละครับผมพ่อ อ่าลองผิดลองถูกมามันก็ อ่าเว้า เอ่อเว้าคุยหัวมวนไปซะเนาะครับเนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้ประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้อง บอกไรใหญ่ห้างแล้วครับผม นี่มาขุดนอให้พี่น้องได้ชมนะครับผมพี่น้องนี่ ว่านอประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้องถ้ามันเป็นนอแก่นอ อ่าพร้อมจำหน่ายหรือว่านอ ที่พร้อมเอาไปปลูกลงแปลงใหม่ครับผม พี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ